สวัสดีแฟนเพจ Lenso Wheel ครับวันนี้เราอยู่กันที่อิซูซุสยามซิตี้สาขาดอนเมืองครับสำหรับใครที่กำลังมองหากระบะเชิงพาณิชย์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถตอนเดียวหรือว่าแคปนะครับใส่รั้วแบบนี้ดูคลิปนี้ครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้นิวจะมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับการออกรถพร้อมล้อเลนโซ่มาบอกกันครับไปสวัสดีครับพี่แมว
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องนิวมาหาพี่แมวถึงที่เลย
โอ้ ถูกต้องครับโอ้โห
อ่า
คือต้องบอกก่อนว่าโชว์รูมนี้ตั้งอยู่หาง่ายมาก
ง่ายใช่ไหม
location ติดถนนใหญ่วิภาวดีเลย
ใช่ค่ะ
อ่า
เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่อยู่ตั้งอยู่ตรงนี้อยู่ตรงวิภาวดีเลยเนี่ย
<laughs>
ขาเข้าก่อนถึงสนามบินดอนเมืองนะคะ
พูดเหมือนพูดเหมือนศาลหลักเมืองไงไม่รู้
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่าคันนี้เป็นรถอิซูซุรุ่นอะไรอะไรยังไงบ้างครับ
อ่า ตัวนี้นะคะจะเป็นรถทำเงินของเรานะคะ เป็นตัวธงยอดธงของเราเลย เป็นตัวสปาร์คเครื่องยนต์ สามพัน นะคะ เพราะว่าตอนนี้จะเน้นขายตัวนี้เลย เป็นหน้าผลไม้หน้าทุเรียนผลไม้ตามฤดูกาลช่วงนี้นะคะ
สำหรับใครที่กำลังหารถไปขนผลไม้
ค่ะ
กระบะเชิงพาณิชย์แบบนี้
อ่าหรืออีกอย่างหนึ่งซุปเปอร์คาร์เชิงพาณิชย์ตอนนี้วัยรุ่นเรียกกันซุปเปอร์คาร์เชิงพาณิชย์เลย
ไป อ่า อ่าเริ่มต้นนิวถามนิดนึงครับโปรโมชั่นอะไรยังไงบ้าง
อ่า ตอนนี้นะคะเห็นแต่งสวยแต่งซิ่งแบบนี้นะคะ ใช้เงินกำเงินมาเลยนะคะสามหมื่น
ฮะสามหมื่นก็ได้แล้ว
สามหมื่นก็ได้แล้ว
พร้อมรั้วพร้อมช่วงล่างปะ
ใช่ค่ะ พร้อมรั้วพร้อมช่วงล่างเราจัดแต่งรั้วช่วงล่างให้เป็นรถแนวแต่งซิ่งไปเลย
อ่า
อันนี้จะเป็นแบบแนวสายย่อนิดนึงแต่ไม่ได้ย่อจ๋านะคะอ่า
อ่า ก็คือข้างหน้านิวเห็นว่ามียาง ดี วัน เอส พี แถมให้ด้วย
ใช่ค่ะ เราจะใช้อ่าของเลนโซ่เป็นหลักนะคะ ตัวนี้ตัวยางแล้วก็ตัวเพลาลอยของเรานะคะ
อ่า
จะเป็นของเลนโซ่ทั้งหมดเลยนะ
อ่านี่ฝาโปร่งก่อน
อ่าได้
ไล่หัวไปท้ายดีกว่า
อ่าได้ฝากระโปรงของเรานะคะก็เป็นอ่าเป็นอากานะคาร์บอนนะคะเป็นงานฉีดโดยตรงนะคะ
อ่า
ตัวนี้ฝาตัวนี้ถือว่าสวยเลยนะคะ เป็นยอดฮิตอันดับหนึ่งของเขา
อ่า
นะคะ
แล้วช่วงล่างมีโช้คมีอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ ตัวช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างเราเนี่ยเราก็จะใช้แหนบบรรทุกนะคะแหนบตัว ยี่สิบ มิลนะคะ เป็นแนวออกสายย่อแต่ไม่ได้ย่อจ๋านะคะ จะบอกก่อนนะ แล้วก็ช่วงล่างของเราแม้เป็นเพลา ที ซี พี วาย นะคะ
อ่า
ตัวนี้ ที ซี พี วาย เลยแกน สามสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้เลย
ล้อ Giant
ใช่ เป็นตัวตัวทำเงินของเรานะคะ เป็นน้องใจแอนของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ บรรทุกข้างละสองตันห้า ตัวนี้นะคะ ลูกค้าบอกว่าบรรทุกได้แบบว่าสมจริงสมจัง แล้วก็อย่างหนึ่งทนเลยค่ะ
อ่าตัวนี้ก็รองรับน้ำหนักได้วงละสองตันห้า
อ่า ใช่
รู้ว่าเนี่ยพี่แมวพี่แมวปล่อยไปเยอะมากเลยนะ
ซ้ายขวา ใช่ค่ะ
คือรวมๆแล้วยอดขายประมาณ สี่หมื่นห้าพัน คันแล้วตอนนี้
ใช่ใช่ค่ะ
พี่แมวจัดเต็มรุ่นใหญ่มาก
ตัวนี้นะคะรั้วหรือโครงตัวนี้นะ เราใช้โครงแซมเลสนะคะ ความสูงของเราจะอยู่ที่หนึ่งเมตรสามสิบเซนของเรานะคะจะไม่เหมือนของคนอื่น โดยที่ว่า ชุดช่วงล่างเราที่เราเปลี่ยนให้เราคืนกลับให้ลูกค้านะคะ
อาก็คือนี่เลยเพายังอยู่ในกระบะอยู่เลยเนี่ย
อ่่า ใช่เพลายังอยู่ข้างหลังอยู่เลย
นี่ นี่เดี๋ยวพามาดูคืนจริงนะครับ
อันนี้สภาพจะดูไอ้นี่นิดนึงนะคะ พอดีรถเพิ่งไปโชว์มา
<laughs> เร็วๆ ที่งานที่จัดล่าสุดอะสยามซิตี้ที่ตลาดธีรรัตน์
ใช่ค่ะ ใช่
ยอดจองเป็นไงบ้างครับ
ยอดจองถล่มทลายเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ
อ่าเป็นไง
ตอนนี้ไล่ทำรถกันอยู่
<laughs> เห็นบอกหูคนเข้าประมาณเจ็ดร้อยคน
ใช่ค่ะ โห เสียงตอบรับดีค่ะ สำหรับงานของวัยรุ่นเมืองนนท์ชบานนท์นะคะ
พี่แมวครับยาง ดี วัน เอส พี เป็นไงบ้างครับเสียงตอบรับจากลูกค้า
ลูกค้าบอกว่านะคะตัวนี้นะคะจะยึดติดถนนดีนะคะ
อ่า
ลายก็สวยนะคะ ลายเป็นแนวออกทรงวัยรุ่นนะคะ และขอเสริมอีกนิดนึงช่วงล่างของเรานะคะ จะเป็นการใส่โช้คนะ ไม่ได้เป็นการโหลดโดยตัดสตัดนะคะ
อ่า
อันนี้จะเป็นข้อดีของทางศูนย์นะ
อ่า อ่านี่ก็คือบริการลูกค้าแบบจริงใจเลย
อ่าใช่
พูดตรงไปตรงมาอันไหนดีบอกดี
ใช่ ใช่ค่ะ
โหสุดยอดมากพี่แมวครับสำหรับคนที่สนใจอยากออกรถสามารถติดต่อพี่แมวได้ที่ไหนครับ
อ่าติดต่อพี่แมวนะคะ ถ้าทางเพจนะ พี่แมวจะดูแลอยู่ สอง ที่นะคะ ก็คือเพจ Isuzu สยามซิตี้สาขาดอนเมืองนะคะ กับ Isuzu สยามซิตี้สาขาตลาดสี่มุมเมืองนะคะ เจอกันได้ทั้งสองเพจนะคะ มีแอดมินรอตอบเหมือนกัน แต่ถ้าอยากจะมาหาพี่แมวจริงๆนะคะ โทรมาเลยค่ะ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า สี่ หก สี่ หก อยากได้โปรดีๆนะคะ ของสำหรับรถซุปเปอร์คาร์เชิงพาณิชย์ของเราหรือรถคอกซิ่งของเราโทรมาหาได้เลยค่ะ
นี่ครับวันนี้นิวก็ขอบคุณพี่แมวมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวคันนี้ไปสำหรับใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมติดต่อพี่แมวมานะการรับประกันล้อ Giant นะครับรับประกันโครงสร้าง สิบ ปีครับสี สอง ปีในส่วนของยางเลนโซ่ไทยนะครับรับประกันบาดบวมแตกตามทุกกรณีหนึ่งร้อยแปดสิบวันโครงสร้างยาง สอง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรครับเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับนิวไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ